มื้อนี้วันเสาร์ที่ยี่สิบหกครับเมษาหกแปดพี่น้อง มาหาหน่อไม้แต่ว่าหมานนั่นไอ้ มิ่มครับสองห้างซ้อนๆเลยพี่น้อง มุดเข้าไปว่าสิเบิ่งหน่อไม้พี่น้องเอ้ย พัดไปพ้อมิ่มดำหน่อยเข้าไปก่อนแล้ว เดี๋ยวได้พาพี่น้องเบิ่งจักหน่อยครับ เบิ่งแน่พี่น้องพุ่น ห้างบักใหญ่เลยครับ ห้างใหญ่เติบพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่เนาะ เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นั่นนั่นนั่น แม่กำลังพายออกครับผม
โทรบอกบ่าวป๋อเอาไม้ขีด แล้วก็ธูปแล้วก็พร้ามาให้ครับพี่น้อง เพราะว่าอยู่บ่ไกลบ้านครับผม
อยู่ในขนาดครับ มาหาหน่อไม้พัด โง่ขึ้นโง่ขึ้นเบื้องพัดเห็นครับพี่น้อง มีหัวหน้ำโอ้แต่ว่า ก็จะเป็นสันใหญ่อยู่ครับเป็น ตะกี้ย่างว่าย่างหัวหน้าคนก็ได้เอายากพี่น้องหก โอ้ยสุดยอดเลยครับ หัวน้ำหวานไหม เด็ดสลัตีเลยครับให้แม่บ้านทายให้จักเป็นแนวไหนพี่น้องอดสาเบิ่งก็ได้ครับวิดีโอสุดนี้ <laughs> ได้น้ำหวานครับแม่บ้านจัดแล้ว กินเสยเลยครับ เบิ่งแหน่พี่น้อง น้ำหวานย่อยปกๆเลยครับ อุ้ย <laughs> เป็นตาเสียพี่นี่พี่น้องเอ้ย ไปครับหาหน่อไม้ต่อครับพี่น้อง พี่น้องครับ มนเขามาก้อนนี่พ่ออีกพี่น้อง โอนโตนอยู่เลยครับ เบิ่งที่ละครับโอนโตนอยู่เทิงนั่น มาเบิ่งด่านพี่พี่น้อง น่าจะมีหัวหน้ำอยู่ครับก็ยังโน่นโจโกอยู่ เดี๋ยวซูมเข้าให้เบิ่งอีกครับ นี่พี่น้อง อยู่บ่สูงครับพี่น้อง แตกมาแล้วแตกมาแล้วแม่มันแตกมาแล้ว เดี๋ยวจุดถูกกันพี่น้อง พึ่งพังพึ่งพังเลยพี่น้อง ห้างนี่ดื้อพี่น้องห้างนี่ดื้อห้างนี่ดื้อ เฮ็ดจังไดล่ะเฮ็ดจังไดล่ะ โอ้ยน้ำหวานออกแล้ว หาหมองเอาลงกันพี่น้อง บ่แม่นมืออาชีพเด้อพี่น้องเด้อมือสมัครเล่นครับ โอ้ย มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ติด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 เปียกโอ้ยน้ำหวาน
โอ้ยบ่ได้เอาคุมา
เฮียละเฮียละ
คุทางนอก
เฮียละเฮียละ
โอ้ย
เฮียละพี่น้องเฮียละเฮียละโอ้ยหนักหนักหนัก เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ แมวยังเต็มอยู่โอ้ยน้ำหวานเต็มมือแล้วครับ เดี๋ยวไปเอาแม่เพิ่นออกครับพี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์ที่ยี่สิบหกครับเมษาหกแปดพี่น้อง มาหาหน่อไม้แต่ว่าหมานนั่นไอ้ มิมครับสองห้างซ้อนๆเลยพี่น้อง มื้ออื่นสิพาพี่น้องมาหามิมนี่ว่าเนาะครับ มันสิพ่อแบบนี้บ่เนาะ เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำคลิปนี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องกลับเขาในบ้านแล้วครับ เมื่อแกงหน่อไม้แล้วก็นี่เมื่อฝากว่าป๋อกับยายนี่ครับมาฝากแม่ครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญครับผม อยู่ดีมีแห้งครับลำลำรวยๆครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ไปครับขอได้บ้านแล้วครับขอบคุณที่รับชมนะครับผม